คลิปนี้นะครับพาเพื่อนๆมาดูงานกรอบพระเป็นแบบเลี่ยมกันน้ำพลาสติกนะครับเป็นงานเลี่ยมใสธรรมดานะครับผมก็เป็นทางเลือกสำหรับ ท่านที่งบน้อยนะครับมีพระแล้วอยากเอาขึ้นคอนะครับก็ นี่ครับงบร้อยกว่าบาทนะครับก็ใส่ได้แล้วนะครับให้ช่างพลาสติกนะครับเขาใส่เลี่ยมกันน้ำให้นะครับผมก็ในนี้ก็เรียกว่าเป็นเลี่ยมงานเลี่ยมใสธรรมดานะครับผม ก็จะเป็นการเลี่ยมเก็บผิวพระนะครับผม อันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพระของลูกค้านะครับแกะมาจากพลาสติกเก่านะครับผมพระก็ไม่ได้อยู่ในสภาพใหม่อะไรนะครับผม อันนี้นะครับ ก็แนะนำแบบนี้นะครับ งบร้อยกว่าบาทนะครับผมก็ ขึ้นคอได้แล้วนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นงานแบบ กันน้ำเลี่ยมใสธรรมดานะครับอันนี้เป็น หูบัวนะครับผมอันนี้เขาเรียกว่าหูบัวหูบัวตูมนะครับผมอันนี้นะครับ จริงๆเราจะมีเขาเรียกว่าฐาน ขึ้นมาตรงนี้รับกับหูบัวนะครับแต่ผมไม่ได้ทำนะครับผมขี้เกียจทำนะครับผมก็จะมาแนะนำกันนะครับสำหรับใครที่มีพระนะครับ เอาไปให้ร้าน เลี่ยมพลาสติกนะครับมีอยู่ทั่วประเทศนะครับตามปากซอย ตามข้างทางก็มีหมดนะครับผมเอาไปให้เขาทำได้เลยนะครับผมสามารถรอรับได้เลยนะครับเนี่ย ก็ถ้าเลี่ยมอย่างนี้แล้วก็น้ำไม่เข้าฝุ่นไม่เข้านะครับผิวพระก็จะ คงสภาพไว้นะครับผมก็ง่ายดีนะครับผม แนะนำเลยนะครับร้านเลี่ยม พลาสติกกันน้ำมีอยู่ทั่วประเทศนะครับเข้าไปคุยกับเขาเลยนะครับ สามารถรอรับได้เลยนะครับแต่ถ้าใครที่จะเอาสวยงามนะครับก็ ถ้าเอาพระทิ้งไว้ให้ช่างได้ก็ดีนะครับให้เขาทิ้งไว้สัก ข้ามคืนก็ดีนะครับเพราะว่าในการเดินน้ำยานะครับต้องใช้เวลากว่าน้ำยามันจะแห้งสนิทนะครับ ต้องนู่นนะครับประมาณทิ้งไว้ข้ามคืนนะครับผมแล้วก็เราเวลาเราแต่ง ขอบแต่งพวกนี้นะครับมันจะ รอยต่อพลาสติกนะครับแผ่นแกนกลางกับแผ่นฝาหน้าฝาหลังนะครับ มันจะสนิทกันมากนะครับถ้ากาวมันแห้งอย่างดีนะครับผมเวลาแต่งแล้วมันจะไม่ค่อยเห็นรอยเชื่อมระหว่างแผ่นพลาสติกนะครับผมนี่นะครับแต่ถ้าใครรีบนะครับรอเอาเลยนะครับก็น้ำยาอาจจะไม่แห้งดีนะครับเวลาแต่งออกมาอาจจะเห็นรอยต่ออยู่นะครับ รอยต่อของชิ้นพลาสติกอย่างนี้นะครับผม นี่นะครับ อันนี้ก็ถือว่าอาจจะเห็นนิดหน่อยนะครับ นี่นะครับ แต่โดยรวมก็ถือว่าเป็นเนื้อเดียวกันดีนะครับผมอันนี้ นะครับ ถ้างานรีบงานเร่งนี่ ช่างเขาก็จะทำให้เต็มที่นะครับแต่ว่าน้ำยามันไม่แห้งนะครับอาจจะเห็นรอยต่อนะครับช่วง ของแผ่นแกนกับแผ่นฝาหน้าฝาหลังนะครับผมถ้าจะให้ดีก็เอาทิ้งไว้ให้เขานะครับ ช่างเขาก็ชอบเลยนะครับก็จะทำไปได้อย่างสบายๆงานจะได้ออกมาสวยๆนะครับดีกว่าเราไปนั่งรอนะครับช่างเขาก็จะ รีบนะครับผมมันก็จะอาจจะไม่สวยนะครับผม มีหูบัวตูมบัวบานนะครับมีหู กลมมีหลายอย่างนะครับก็ลองไปดูกับช่างเขาดูนะครับ ตามร้าน เลี่ยมทั่วไปเลยนะครับผมร้านปากซอยร้านข้างทางร้านเล็กๆนะครับอย่าประมาทฝีมือนะครับ ไม่ได้อยู่ที่ร้านใหญ่โตนะครับ ฝีมือนะครับ อยู่ที่ช่างนะครับ ผมช่างเขาทำสวยเขาก็ทำสวยนะครับ ผม ให้มันได้สัดส่วนซ้ายขวาให้มัน balance กันมันก็จะสวยนะครับ แล้วได้ใสอีกก็จะสวยขึ้นไปอีกนะครับ ผม นะครับฝาหน้าฝาหลังประกบให้มันตรงกันนะครับ ช่างที่เขา มีประสบการณ์มีความชำนาญเขาจะรู้นะครับ ผมก็ ถ้าเจอช่างร้านไหนสวยก็จำไว้นะครับ วันหน้าวันหลังก็จะ ไปใช้บริการอีกนะครับ ผมอันนี้ งานแบบนี้ผมไม่ได้รับนะครับ ผมส่วนใหญ่ผมจะทำเป็นกรอบเงินกรอบทองไปนะครับอันนี้ก็ทำให้ลูกค้า VIP นะครับ ก็ แนะนำเลยนะครับ ไปร้านแถวใกล้บ้านดีกว่านะครับ ไม่ต้องส่งพระข้ามจังหวัดไปมาไปมานะครับ ผมนี่นะครับ